สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ Srrha นำเอาวิธีการทำให้ตัวเราทุกคนรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นมาฝากกันค่ะ นอกจากจะทำให้รู้สึกดีกับตัวเองแล้ว สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณเอาสิ่งที่เป็นจุดอ่อนที่มีอยู่ในตัวคุณออกไป แล้วเสริมสิ่งที่ดีเข้ามาแทน ตัวคุณก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเลยค่ะ บางครั้งคุณเองก็ดูตัวเองไม่ออกว่ามีอะไรที่เป็นตัวฉุดรั้งคุณไว้บ้าง แต่ถ้าให้คุณดูคนอื่นแทน คุณจะรู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เป็นเรื่องปกติค่ะ เรามักจะได้ยินเพื่อนๆหรือคนรู้จักรำพึงรำพันว่า ทำไมช่วง สองสาม ปีนี้ชีวิตย่ำแย่จังเลย สุขภาพก็แย่ งานก็พัง ครอบครัวก็มีปัญหา มันประดังประเดมาพร้อมกันหมด แย่ไปหมด เคราะห์กรรมอะไรนักหนา ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนดี ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย เห็นไหมคะ ทุกคนมองตัวเองดีหมด เพื่อนซึ่งฟังอยู่ก็จะคิดอยู่ในใจว่า เธอไม่รู้เลยหรือว่าเธอเป็นคนยังไง เหล่านี้เป็นต้น Srrha ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าชีวิตแต่ละคนที่ประสบปัญหาต่างๆมันมาจากอะไร แต่สิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จและคนร่ำรวยมี ไม่เหมือนกับสิ่งที่คนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตมีกัน ถ้าเอาสิ่งที่คนไม่ประสบความสำเร็จมีออกไป จะช่วยให้คนคนนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นไหม ไม่ลองไม่รู้ค่ะคุณผู้ฟัง ฟังแล้วก็เอาไปลองกันดูนะคะ สิ่งที่ว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง คำพูดลบๆค่ะ คำว่าโง่ เลว แย่ เบื่อ โชคร้าย ซื่อบื้อ เฮงซวย จน จุดๆๆ หรือคำไม่ดีอื่นๆ ถ้าเป็นคนโบราณเขาจะบอกว่าคำพูดเหล่านี้เหมือนเป็นการแช่งตัวเอง และการพูดคำลบๆบ่อยๆ เท่ากับคุณตอกย้ำให้สมองคุณจำคำนั้นไว้ ในทางจิตวิทยาเชื่อว่า จิตใต้สำนึกจะจดจำสิ่งที่คุณทำบ่อยๆ คุณทำซ้ำๆ โดยที่จิตใต้สำนึกเองแยกแยะไม่ออกว่าคำที่คุณพูดออกไปดีหรือไม่ดี เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ จิตเดิมแท้ของคนเรานั้นเป็นประภัสสรหรือดีงาม ซึ่งก็หมายถึงว่าคนเราไม่ได้เกิดมาพร้อมข้อมูลด้านลบ จิตใต้สำนึกไม่มีคำเหล่านี้อยู่ แต่คำเหล่านี้มาบันทึกในจิตใต้สำนึกเพิ่มเติมในตอนหลัง นักจิตวิทยาแนะนำให้คุณพูดคำบวกๆกับตัวเอง เช่น ถ้าจะพูดคำที่เป็นลบว่า ความจำผมแย่มาก ให้คุณเปลี่ยนมาเป็นคำบวกว่า ผมจะฝึกจำทุกวัน ความจำผมจะดีขึ้นแน่นอน เป็นต้น บางคนบอกว่าจะเปลี่ยนคำบวกบางคำได้ยังไงในเมื่อตัวเองไม่ได้เป็นแบบนั้น อายปากที่จะพูด พูดไปเถอะค่ะ พูดกับตัวเองคนเดียวก็ได้ ไม่มีใครได้ยินหรอก คุณพูดชมตัวเองบ่อยๆ คำพูดนั้นคุณเองจะได้ยินซ้ำๆ มันจะเข้าไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณจะรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามสิ่งที่ตัวเองพูด และการที่คุณพูดคำบวกกับคนอื่นก็เช่นกัน แม้เขาจะไม่เป็นเหมือนที่คุณพูดเสียทีเดียว แต่เมื่อคุณพูดเท่ากับไปเติมพลังให้เขา เขาจะมุมานะพยายามทำให้ได้ตามที่คุณพูด เชื่อว่ากรณีแบบนี้คุณเคยใช้กับลูกน้องคุณแน่ๆ เรื่องนี้เป็นวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้นะคะ การฝึกพูดบวกที่เหมาะสมควรจะเป็นช่วงหลังตื่นนอนและก่อนเข้านอนนะคะ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่คลื่นสมองมีความถี่ต่ำ หรือที่เรียกกันว่าอยู่ในสภาวะอัลฟา ลองฝึกดูนะคะ ทำซ้ำๆบ่อยๆ ตอกย้ำเข้าไปเลยค่ะ คุณอยากได้สิ่งดีๆ คุณไม่ต้องรอให้ใครทำให้คุณ คุณทำให้ตัวเองได้เลย ที่พูดไปอาจจะเป็นวิชาการนิดนึง คราวนี้มาลองดูที่เห็นทั่วไปเลยค่ะ โดยธรรมชาติของคนเราทุกคนไม่ชอบได้ยินคำพูดที่ไม่รื่นหู ไม่ชอบให้ใครตำหนิ ไม่ชอบให้ใครด่าว่า หรือพูดบ่นในทางไม่ดี เช่น คุณพูดกับลูกน้องเมื่อเจอหน้าตอนเช้าว่า วันนี้มาสายอีกแล้วนะ แล้วคุณก็บ่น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 เรื่องงานต่อไปอีกยาวเหยียด คุณพูดทั้งๆที่เขาไม่ได้มาสายทุกวัน และงานเขาก็มีความคืบหน้าให้คุณแม้จะต้องแก้ไขก็ตาม คุณว่าลูกน้องคุณ จะรู้สึกกับคำพูดคุณยังไง ต่อไปเขาจะพยายามเข้าหาคุณหรือหลีกออกห่างคุณ คำพูดของคุณ ทำให้มีคนอยากออกห่างคุณไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งคน และคุณเอง คุณกำลังใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปในหัวคุณ เมื่อคุณใส่ข้อมูลนั้นเข้าไป ปฏิกิริยาที่คุณแสดงออกมาจะไปในทิศทางไหน ความรู้สึกคุณดีไหมที่ทำแบบนั้น ในสถานการณ์เดียวกัน แค่คุณกลับคำพูดให้เป็นเชิงบวกเพียงนิดเดียว ไม่เพียงคุณจะได้ใจลูกน้อง คุณจะได้คนตั้งใจทำงานเพิ่ม และคุณเองก็ไม่ต้องอารมณ์เสียแต่เช้าจริงไหมคะ ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด แต่เมื่อพูดไปแล้วคำพูดจะกลับมาเป็นนายเราเสมอ แต่ยังไงก็คงต้องยอมรับค่ะว่าในชีวิตจริงคำพูดลบอาจเลี่ยงไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่ถ้าเลี่ยงได้ใช้ให้น้อยที่สุดจะเป็นการดี สอง การโทษคนอื่น เวลาคนอื่นทำอะไรที่ผิดพลาด เรามักจะมองเห็นชัดเจน แต่ความผิดพลาดของตัวเราเอง เรามักมองไม่เห็น และการโทษคนอื่นไว้ก่อนเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัยให้ตัวเองในชั้นแรก เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้สมองคิด ซึ่งก็เป็นนกลไกหนึ่งที่มนุษย์ใช้ตอบโต้สิ่งที่เข้ามา แล้วทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัย เช่น เดินสะดุดกะละมังใส่น้ำ ก็จะโวยวายว่า ใครเอากะละมังมาไว้ตรงนี้วะ แทนที่จะโทษตัวเองว่าเพราะตัวเองเดินดูเดินไม่ดูจึงไปสะดุดกะละมัง ความผิดนั้นเลยกลายเป็นความผิดของคนอื่น หรือวันนี้ไปทำงานสาย สาเหตุจริงๆตัวเองตื่นสายและมัวร่ำไรอยู่ แต่ข้ออ้างคือ พอดีวันนี้รถไม่รู้เป็นอะไรสตาร์ทไม่ติด หรือเอางานไปเสนอนายกะว่านายคงชมว่านี้ทำเสร็จเร็ว แต่ไม่เห็นว่าแม็กเอาหน้าสามมาไว้เป็นหน้าสองด้วยความรีบ เมื่อนายทักก็รีบโบยว่า อ๋อ ผมมัวแต่ไปเตรียมอย่างอื่น เลยให้เด็กลูกจ้างแม็กให้ ไม่ทันได้ดูครับ และอีกเยอะแยะมากมาย จริงๆแล้วคงไม่มีใครที่มีเจตนาจะทำให้ใครที่โดนโยนความผิดไปรู้สึกไม่ดีหรอกนะคะ มันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ แต่จะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณผู้ฟัง คุณต้องกล้าพอที่จะยืดอกรับแบบแมนๆ ซึ่งจะทำให้คุณเป็นคนน่าคบขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ สาม การผลัดวันประกันพรุ่ง นิสัยนี้น่าจะมีกันเกือบทุกคน บางคนเป็นนิสัยอัตโนมัติเหมือนไม่ตั้งใจ บางคนเพราะความขี้เกียจ บางคนเพราะคิดอย่างอื่นคิดว่าอย่างอื่นสำคัญกว่า ซึ่งแต่ละคนก็คงต่างเหตุผลกันไป นิสัยนี้พบเจอกันอยู่เสมอ เช่น แม่บอกช่วยล้างจานหน่อย ก็จะมีเสียงตอบมาว่า แป๊บ อาทิตย์หน้าจะสอบเก็บคะแนนตั้งใจจะอ่านหนังสือ แต่บอกตัวเอง เดี๋ยววันนี้นอนก่อนพรุ่งนี้อ่านจริงๆ กลับจากทำงานว่าจะซักผ้า เดี๋ยวนะ มาเหนื่อยๆ ขอเล่นเกมสักเกมเดี๋ยวไปซัก วันนี้เป็นวันครบรอบจ่ายค่าแชร์ ตั้งใจจะโอนเงินให้ท้าวแชร์ คิดว่าสักเดี๋ยวค่อยโอน ไปทำอย่างอื่นแล้วลืมไปเลย ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะไปวิ่งที่สนามกีฬาตอนเช้า พอเช้าขึ้นมารู้สึกยังง่วงอยู่เลย วันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ค่อยไปพรุ่งนี้ ตั้งใจจะลดน้ำหนักโดยการควบคุมอาหาร แต่วันนี้มีทั้งทุเรียน ข้าวมันไก่ ไอศครีม ของชอบทั้งนั้นเลย ค่อยเริ่มพรุ่งนี้แล้วกันนะ วันนี้กินให้เต็มที่ก่อน เป็นต้น มากมายกับการผลัดวันประกันพรุ่ง บางเรื่องทำให้เกิดความเสียหาย คนที่มีความมุ่งมั่นและมีเป้าหมายที่ชัดเจน หากตั้งใจทำอะไรแล้วเขาจะทำทันที และทำแบบกัดไม่ปล่อย เขาจึงมีโอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าคนที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่ง แต่เชื่อว่าถ้าคุณสามารถเลิกนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งได้ และเริ่มลงมือทำทันทีอย่างจริงจัง ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นมาก ไม่เชื่อลองดูสิคะ สี่ การนอนน้อย มีคนจำนวนมากที่มองข้ามความสำคัญของการนอน เห็นเรื่องของงาน การหาความบันเทิงช่วงกลางคืนสำคัญกว่าการนอน มีคำพูดที่ว่านอนเมื่อไหร่ก็ได้ มีเวลาเยอะแยะ ตอนนี้ยังมีแรง กิน เที่ยวให้หนำใจ ให้เต็มที่ก่อน เพราะพอแก่แล้วไม่มีแรงเที่ยว จะมานั่งดื่มนั่งกินดึกดึกดื่นดื่นไม่เหมาะแล้ว บางคนนอนดึกยังไม่พอ ยังใช้เวลากับการนอนเพียงแค่วันละ สองสาม ชั่วโมง คุณอาจจะยังไม่เห็นผลเสียของการนอนน้อย คิดไปไม่ถึงว่าผลของการนอนน้อยมันทำให้คุณภาพชีวิตคุณไม่ดียังไง แต่เมื่ออายุคุณมากขึ้น คุณจะรู้ว่าผลของการนอนน้อยของคุณ ทำให้สุขภาพคุณมีปัญหามากกว่าที่คาด เงินที่คุณหามาได้คุณต้องมาจ่ายเพื่อการแก้ปัญหาการนอน แต่ถึงเงินคุณจะเยอะก็ใช่ว่าจะซื้อเวลานอนและสุขภาพของคุณกลับมาได้ นอนให้พอเสียตั้งแต่ตอนนี้เถอะค่ะ คุณจะรู้เลยว่ามันคือยาวิเศษมากๆ มันทำให้สมองคุณ ความจำคุณ หน้าตาคุณ ดีขึ้นทันตา และโรคที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของคุณจะไม่ถามหาคุณ แค่คุณนอนให้พออย่างเดียว ร่างกายคุณจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ข้อห้า การให้เวลากับ social มีเดียมากเกินไป ลองสังเกตตัวเองในแต่ละวัน หมดเวลาไปกับการติดตามข่าวดารา ข่าวการเมือง ข่าวกีฬา ข่าวสังคมอื่นๆ การแชทไลน์ การดูละคร หรืออื่นๆที่แทบไม่เกิดประโยชน์อะไรกับตัวเองเลย แถมบางครั้งเสพเรื่องลบๆมากไป จนทำให้พลอยเครียดไปด้วย บางคนติด social อย่างหนัก ตัวเองมีปัญหาส่วนตัวอะไรกับใคร รักใครชอบใคร เลิกกับใคร โกรธกับใคร โพสต์ลง social บอกให้โลกรู้ทุกเรื่อง บางคนเป็นหนักแม้แต่ตอนกินข้าว ยังกินพลางเล่นโทรศัพท์ไปพลาง ถ้าเรื่องงานเรื่องที่พัฒนาคุณให้ดีขึ้น คงจะพอรับได้ แต่ก็ต้องพอสมควรเช่นกัน ถ้าจะเอาเวลาที่เสียไปกับเรื่องที่ไร้ประโยชน์มาใช้ให้คุ้มค่า คุณคงจะมีเวลาในการทำสิ่งดีๆให้ตัวเองได้เพิ่มขึ้นอีกมากเลยล่ะค่ะ มาดูหัวข้อสุดท้าย ปิดกันด้วยหัวข้อการคิดลบ คุณผู้ฟังเคยเจอไหมคะ บางคนเอ่ยอะไรออกไป เขามักจะตีความไปในทางลบเสมอ เหมือนสมองเขาถูกโปรแกรมให้คิดแต่เรื่องลบๆ พอคิดลบปุ๊บ ก็จะเกิดปัญหาการสื่อสารระหว่างกันทันที ผลที่ออกมาคือพูดเรื่องเดียวกันแต่ความหมายไปคนละทาง และทางที่ไปก็เป็นแง่ที่ไม่ดีด้วย เจอแบบนี้แย่เลยนะคะ หากคุณคุยกับคนคิดลบ คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติ และคนที่คิดลบส่วนใหญ่ที่พบจะมีภาวะของโรคซึมเศร้าอยู่ด้วย ถ้าคุณเองรู้ตัวว่าคุณเป็นคนคิดลบ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองมาให้คิดบวกได้นะคะ การคิดลบคล้ายๆการพูดลบ ขอแค่ให้คุณรู้ตัวเอง เมื่อคุณรู้ตัวเมื่อใดว่าคุณคิดลบ คุณแค่ทักมัน เอาอีกแล้วนะ แค่นี้มันจะหยุดเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ทำเหมือนเวลาคุณนั่งสมาธิ เวลาคุณนั่งสมาธิพอคุณเริ่มกำหนดลมหายใจ สมองคุณก็จะเริ่มทำงานคิดโน่นคิดนี่ อยู่ไม่นิ่ง แค่คุณรู้ไม่ต้องไปห้าม มันก็จะกลับมาเอง ทำนองเดียวกันเลยค่ะ ให้คุณทำทุกครั้งที่คุณรู้ตัว บ่อยๆเข้า คุณก็จะเลิกคิดลบไปได้เอง ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องเติมสิ่งดีๆเข้าไปด้วยนะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า ใจคุณเบาลงมาก สมองคุณโปร่งขึ้น คุณอารมณ์เสียน้อยลง เป็นยังไงบ้างคะ คุณผู้ฟังมีสักข้อในนี้ไหมคะ ถ้าไม่มีเลย คุณเป็นคนที่เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ตัว Srrha เองมีหลายข้อ คงต้องพยายามปรับปรุงตัวเองค่ะ Srrha เชื่อว่าถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว รับสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่สร้างสรรค์เข้ามาเติมให้ตัวเอง และใช้สิ่งที่ได้รับมาพัฒนาตัวเอง เราก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ มีความสุขขึ้นเรื่อยๆ การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดไว้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง และไม่ได้ห้ามว่าช่วงอายุเท่าใดต้องหยุดการเรียนรู้ เราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา และสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกเรื่อง เราแข่งกับตัวเราเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ให้รู้สึกตัวเองด้อยค่า เรามีคุณค่าในตัวเราเอง ในแบบที่เราเป็น Srrha ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดี มีความสุข อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ